ไฮสวัสดีทุกคนนะครับ
ดีจ้า
วันนี้ผมอยู่กัน กับนัทกับบีมนะครับ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วเนาะ ก็ วันนี้ผมจะไปเที่ยวกันที่ สะเกินนะครับ จังหวัดน่าน ซึ่งสะเกินเนี่ยก็อยู่ติดกับภูลังกาเนาะผมว่าไม่เคยมาเพราะว่า ถ้าทุกคนดูคลิปกันมาผมมาถึงแค่ภูลังกาเท่านั้นเองจริงๆอะตัวสะเกินนะก็อยู่ติดกับ เขตภูลังกาเลยติดกันแบบว่าห่างกันไม่ถึง 10-20 กิโลอะ
อืม
ก็เลยลองมาเที่ยวกันดู แต่ว่าที่แน่ๆดูจากฟ้าฝนแล้วผมว่าทริปนี้เราน่าจะได้เจอฝนกันแน่ๆ
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าหลังฝนมักสวยเสมอ
อ๋อ
เออฟ้าหลังฝน
แต่มันจะหลังเมื่อไหร่อะ <laughs> ดูจากพยากรณ์ที่แบบ เกิน 70% ขึ้นไปนะครับ ก็ ไม่เป็นไร เราต้องเที่ยวได้ทุกฤดูนะ
เดี๋ยวไปดูดาบหน้าว่ามัน
ดับนะ คำนี้มีทุกคลิปเลย
จะสวยไหม
ใช้คำนี้ทุกทริปครับไปดูดาบหน้า
ใช่
enjoy กันนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันก่อน ยังไงก็เจอกันที่ สะเกินเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เจอกันเดินทาง
ไป
ไป
สวีดัสสวัสดีจากกรอเทปนะครับทุกคน ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวทีเดียว 2 จังหวัดนะครับ ก็คืออำเภอสะเกินจังหวัดน่าน แล้วก็อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เนื่องจากเป็น 2 อำเภอที่อยู่ติดกันนะครับ และผมก็ตั้งใจจะจัดทริปแบบนี้อยู่บ่อยๆ เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวตาม เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นโรดทริปนะครับ แปลว่าแต่ละจุดหมายจะตั้งอยู่บนถนนเส้นเดียวกัน หรือไม่ก็มันก็ห่างกันไม่มาก เช่นเดียวกับทริปนี้นะครับ ผมปักหมุดตรงมาจากจังหวัดเชียงรายไปที่อำเภอสะเกินจังหวัดน่าน ซึ่งเส้นทางที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายเนี่ย มันต้องผ่านภูลังกาของจังหวัดพะเยาด้วย ส่วนเรื่องเส้นทางเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายเนาะ ใครที่เคยดูคลิปภูลังกาของผมมาแล้วนะครับ ดอยภูลังกาไม่ได้ชันอะไรมากมายเลย รถเก๋งคันเล็กขึ้นไปได้สบาย แม้จะมีชันบ้างบางจุด แต่ก็เอาไปสัก4 เต็ม 10แล้วกันนะครับ ค่อยๆมาค่อยๆขับ ก็ผ่านได้สบายครับ แน่นอนนะครับว่าเมื่อขับรถผ่านภูลังกา ผมก็อดใจไม่ไหว ขอซื้อกาแฟเติมกาเฟอีนนะครับ เติมวิวสวยๆ เข้าร่างกายสักหน่อย
คือ วิวมันสวยมากเลยนะ จริงๆอ่ะตอนที่มาภูลังกาผมอยู่ทางฟากนู้น แล้วผมไม่เคยมา แวะวิวทางด้านนี้แต่จริงๆมันก็คือวิวเวิ้งเดียวกันอะไรเนาะ ตอนนั้นที่ผมมามันยังเป็น ปลายฝนต้นหนาว แต่ที่เรามาตอนนี้มันคือฝนจริงๆเลย
ก็คือกลางฝนเลยปะหรือว่าต้น
ต้นยังต้นอยู่ครับ ตอนนี้
ต้นเหรอ
เพิ่งผ่านการเข้าฤดูฝนจากกรมอุตุบอกมาประมาณแค่อาทิตย์เดียว แต่ ฉ่ำ <laughs> ตกจนฉ่ำ
ตก
แต่วิวสวยมาก
ตก ตกไม่เผื่อสิงหาเลย
<laughs>
หมุดหมายแรกที่ผมจะไปคือถ้ำหลวงสะเกิน ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็แอบเผื่อใจไว้เล็กๆนะครับสำหรับการเที่ยวถ้ำช่วงฤดูฝนว่าเราอาจจะไม่ได้เดินเข้าไปเที่ยวก็ได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของทางลื่นทางอันตรายเข้ามาด้วย ซึ่งก็นั่นแหละครับ แม้ว่าเราจะเตรียมใจมาบ้างแล้วแต่ว่า
ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยค่ะ
ยังไปเที่ยวถ้ำได้อยู่ไหมครับช่วงนี้
ไม่ได้เลยครับมันต้องเดินนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
คือมันฝนตกใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันลื่นเพราะว่าถ้าทางมันจะชันมาก
อืมครับ
ทางธรรมชาติ
รวมถึงน้ำตกข้างในด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้ำตกก็ต้องเดินเหมือนกัน
อื
อ๋อ
ม
มันเป็นทางธรรมชาติหมดเลยอะครับ
ครับโอเค ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หมดเลย
โอเคไม่เป็นไร สาเหตุที่ผมเลือกถ้ำหลวงสะเกินเป็นหมุดแรกเพราะว่ามันอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำงิมนะครับอันนี้แหละตัวหลักเลยตัวหลักที่ผมจะมาที่นี่เลยนะครับพอดีผมเห็นเขาแชร์กันใน TikTok ว่าอ่างเก็บน้ำงิมเนี่ยมันเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทยมีทุ่งหญ้าเขียวๆมอสขึ้นขอนไม้ท่ามกลางหุบเขาผมก็เลยมาด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมเลยนะครับ ตัวเส้นทางที่เข้าไปอ่างเก็บน้ำเป็นทางแดงนะครับโคลนดินหนังหมูนี่ครบแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้เอารถเก๋งเข้าไปนะครับเป็นไปได้เอารถ 4 wheel หรือเอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจะดีกว่าซึ่งตัวผมเนี่ยเอารถเก๋งเข้าไปได้ประมาณหนึ่งก็ตัดสินใจที่จะจอดลงเดินก่อนดีกว่าก่อนที่นักท่องเที่ยวมันจะกลายเป็นผู้ประสบภัยเอา
พี่เราได้นูเทลล่าแล้วนะ
นูเทลล่าเคลือบล้อ เนี่ย
เรียบร้อย
เห็นชาวบ้านเขาจอดอยู่ข้างหน้านั้นไม่ยอมจอดตามเนี่ย
อืม
ไงล่ะ
ดื้อไง
อันนี้ผมก็แอบเตรียมใจมาเช่นกันนะครับ
ไปยังไง
เตรียมใจมาวิ่งเล่นเตรียมใจมาเจอความเขียวขจีของทุ่งหญ้า
เออเนาะ
มาชมสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยกันสักหน่อย ทางยากลำบากแค่ไหนเราก็ไปได้นะครับเพราะว่าเรามีแรงใจ แต่ว่า
เครื่องไม้ไว้ นี่นะครับทุกคน คือตอนนี้ อ่างเก็บน้ำ แม่งิมนะครับ ใช่ไหมเอ้ย
ใช่แม่งิมแม่งิม
ยิ้ม
อ่างเก็บน้ำงิมอะไรสักอย่าง
ไป อืม
อ่างเก็บน้ำแม่งิมนั่นแหละพี่
นะครับ นี่ พื้นหญ้าเขียวๆนะครับ กลายเป็นน้ำไปหมดแล้ว น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา นะครับ เห็นตัวปลาจริงๆ
เห็นเลย
เห็นตัวปลาจริงๆไม่น่าเชื่อว่าน้ำมันจะขึ้นมาขนาดนี้นะ เพราะว่า เพิ่งเข้าฤดูฝนมาแค่แป๊บเดียวเองอะเพิ่งแค่แบบวีคกว่าๆเองยังไม่ถึง2วีคด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้คือไม่เห็นพื้นหญ้าแล้วนะฮะ เพราะว่าน้ำมันขึ้น ไม่เป็นไร ค่อยมา แก้เกมวันหลังเอาแล้วกัน <laughs> โอ้โหเศร้า
นั่นแหละครับทุกคน เอาจริงๆชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าเป็นอ่างเก็บน้ำงิม หน้าที่หลักของมันก็คือการกักเก็บน้ำนั่นแหละก็ถูกแล้ว ที่เราเห็นทุ่งหญ้าเขียวๆใน TikTok ใน IG อะไรเงี้ย มันคงเป็นช่วงปลายฤดูร้อน หรือว่าต้นฤดูฝนนะครับทุกคน ตอนที่น้ำมันยังไม่ขึ้นเยอะ เลยลงไปเล่นในอ่างเก็บน้ำได้นะครับ สามารถลงไปวิ่งเล่นได้ นี่คงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาไวไปไวดั่งไวรัลใน TikTok เพราะฉะนั้นมันเป็นบทเรียนให้กับผมเป็นอย่างดีเลยครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ คือเราจะ no plan ไปทุกอย่างมันก็อาจจะวายวอดได้นะครับ แม่ผิดหวังซ้ำซ้อนกันตั้ง2ดอก ถ้ำก็ไม่ได้เที่ยว ทุ่งหญ้าเขียวก็ไม่ได้เห็น เศร้าใจจริงๆ
<laughs>
เหมือนกันเลยงั้นอ่ะ
ผมก็คิดแบบพี่เลยครับ ว่าแบบอาทิตย์เดียว แต่
ถึงตรงนั้นน้ำตกก็ไม่ให้ขึ้นแล้ว
ครับใช่
อืม
แต่เข้ามาแล้วก็ไปก็ได้ครับมันประมาณ200เองครับ
ไม่คาดหวังไม่
ทำไมไม่คาดหวังอย่าคาดหวังไม่
ผิดหวัง
ครับ
คาดหวังไม่ผิดหวังเพื่อน
การเดินทางไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ โดยเฉพาะการเดินทางแบบกรอเทป ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจ สำหรับทริปนี้ผมพักที่อำเภอสะเกินจังหวัดน่านนะครับ ผมพักกันที่สะเกินโฮมสเตย์ ซึ่งเป็นที่พักเล็กๆอยู่ในตัวหมู่บ้านใกล้ๆอ่างเก็บน้ำงิม เดี๋ยวก่อนช่วงจะหมดวัน ผมรีวิวให้ตามสูตรของกรอเทปนะครับ
โต
เพราะว่าตอนนี้เรามีเรื่องที่คาดเดาไม่ได้อีกเรื่อง
สามเตียง เราเอาของไว้ก่อน
เดี๋ยวผมจองเตียงนี้
ผมเสีย
<laughs> พี่คิดว่าผมลืมอะไรอ่ะ ให้ถ่าย เห็นผมมาตัวเปล่าๆเงี้ยมีกระเป๋าแค่เนี้ย
อะไรอ่ะ เป่ากล้องเหรอ
กระเป๋ากล้องไม่ใช่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เสื้อผ้าเหรอ
เอาเสื้อผ้าก่อน
ผมลืมกระเป๋าเสื้อผ้าครับทุกคน
นี่ของสำคัญที่สุด
โอ้โห
คนอะไรแบบไหนกันนะที่เดินทางแล้วลืมกระเป๋าได้ทั้งใบ เอาในเมื่อมาขนาดนี้แล้ว ภารกิจของพวกเราก็คือตามหาอุปกรณ์ยังชีพให้นัดแล้วล่ะครับ คือชุดเนี่ยมันยังสามารถใส่ซ้ำได้เนาะแต่สิ่งที่ต้องการเลยเนี่ยก็มีกางเกงในและก็แปรงสีฟัน มีแค่2สิ่งนี้ผมว่ารอด ที่เหลือยืมเพื่อนเอาก็ได้เนาะยังดีนะเนี่ยที่มีเพื่อนมา คนอะไรมาเดินทางลืมเป้กระเป๋าเดินทาง คุณพระไม่ช่วยคุณเพื่อนต้องช่วยแทนแล้วเงี้ย
ซื้ออันนี้เหรอ
มีไหมเนี่ย
ผง อ๋อโอเค
น้ำ
คุณซื้อไปทำอะไรครับ
ซักเกงในครับ มาตามล่ากางเกงในแล้วไม่มีก็ต้องมา ซักแล้วก็ผึ่งพัดลมไว้
ก็กลายเป็นว่าภารกิจตามหากางเกงในกับแปรงสีฟัน สำเร็จได้แค่ครึ่งเดียวได้มาแค่แปรงสีฟันส่วนกางเกงในเนี่ยเขาใช้วิธีซักตากเอานะครับสุพนัทของเราเนี่ย แม่ผมบอกให้กลับด้านเอาก็ไม่เชื่อ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะครับภารกิจตามหากางเกงในของนัทก็ทำให้เราได้เหมือนกับขับรถเที่ยวในหมู่บ้านสะเกินด้วยนะครับคือ ผมคิดว่าหมู่บ้านสะเกินเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆจริงๆนะครับร้านอาหารร้านสะดวกซื้ออะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะแยะ
อันนี้อะไรอ่ะ
โจ๊ก
ธรรมดา
โจ
กินในกระต้มยำกุ้ง
ต้องต้มให้เละ
ขาต้มไม่เละ
มันไม่เป็นโจ๊ก
โจ๊ก
ใส่ไข่หรือเปล่า
ร้านอาหารแห่งเดียวที่เราขับรถวนไปวนมาแล้วก็เจอในช่วงเวลานี้ก็คงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่หน้าที่พักเรานี่แหละครับ ผมรู้จักพี่ที่ทำงานคนหนึ่งนะครับแกชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆมากๆคือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบที่ไม่ต้องมีเครื่องอะไรมากมาย มีเส้นน้ำซุปใส่ถั่วใส่พริกก็อร่อยแล้ว ก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ยทำให้ผมรู้สึกถึงคำนี้เลยก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆ สะเกินโฮมสเตย์เป็นที่พักเล็กๆกลางหมู่บ้านสะเกินที่อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำงิม ที่พักสบายๆกว้างขวางพอ อย่างห้องที่ผมนอนนะครับสามารถรองรับได้สูงสุดถึง6คนเลยค่าที่พักจะคิดเป็นหลังนะครับเหมาหลังไปอย่างหลังที่ผมนอนเนี่ย800 บาท แต่อันนี้ราคา low season นะครับ ที่พักดีมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีแอร์ด้วยแต่เป็นราคาแบบไม่มีอาหารเช้านะครับ Room only
เขาจะออกไปเยอะวะ
ไม่น่าจะได้ออกไปไหนแล้วนะติดแงกอยู่ในที่พักกันเลย นี่นะครับน่าจะได้ยินเสียงฝนนะ เอาเรื่อง
เอาพี่ถ่ายอยู่เหรอ
ไหนไหนไหน มันเห็นไหม
โอ้โห
เฮ้ยมันก็พอเห็นอยู่นะ
เห็นอะไรอ่ะ
ข้างนอก
ไม่หนูไม่ค่อยเห็นอะไร
เห็นอะไรวะ ขนาดตาคนยังมองไม่ค่อยจะเห็นเลย ฝนตกนะครับ เฮ้ยเห็นแล้วเนี่ย เห็นเงาสะท้อน
นี่บีมหลวงมันถือว่าเป็นชนบทหรือว่าเป็น
พวกเรานั่งเมาท์มอยถึงการเดินทางที่น่าสลดใจ
เป็นอำเภอชนบท
แชร์กันว่า ใครเคยไปเฟลที่ไหนมาบ้างผิดหวังตรงไหนบ้าง รู้ตัวอีกทีมันก็ดึกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเข้านอนเก็บแรงไว้เที่ยวแบบเต็มเหนียวพรุ่งนี้จะดีกว่า
มีอะไรให้เที่ยวไหม อืม
นี่ยังมีความหวัง
ผาน้ำย้อย
แล้วก็มี
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเวลา 8:30 น.ครับ อากาศสดชื่นมากนะครับโชคดีที่ฝนไม่ตกจริงๆผมเตรียมใจไว้กะว่ามันจะต้องเปียกแน่นอนนะครับทริปนี้แต่ว่า กลายเป็นว่าฝนมันตกแค่เมื่อคืนประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเองครับแล้วก็ โชคดีไปอย่างนะที่ฝนไม่ได้ตก ก็ลุ้นกันว่า วันนี้จะไม่ตกอีกเนาะเพราะว่า เรามีหมุดหมายที่อยากจะไปประมาณ2ที่3ที่นะครับสำหรับวันนี้เนาะ ก็พยายามจะทำเวลานะครับเพราะว่า ดูจากพยากรณ์แล้วก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะประมาณ แบบว่า 50% ที่ฝนจะตกในบริเวณอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ นี่ ยามเช้า อากาศดีจริงๆเลย บรรยากาศของสะเกินโฮมสเตย์ในช่วงเช้า
วิวเหล่าบ้านนะฮะ
สะกดให้ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่สักพักใหญ่
โอ้โห
บางทีผมคิดว่าเราออกสายอีกสักนิด แต่ได้เห็นวิวอะไรแบบเนี้ย มันก็คุ้มค่าอยู่นะครับ หลังจากที่เราเติมพลังกันด้วยมื้อเช้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางกันเลย เอาจริงๆที่นั่งเมาส์มอยกันเมื่อคืนนะครับพวกผมไล่ไถฟีด TikTok ไถฟีด Facebook ดูนะครับว่าเราจะสามารถไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างเพราะว่าเราผิดหวังจากการเที่ยวมาเมื่อวานนะครับตั้ง2ครั้งเนี่ยไม่อยากจะให้ผิดหวังอีกนะครับก็เลยไล่ไถๆดูโจทย์ของผมก็ง่ายๆเลยไม่ทางใกล้ก็ทางกลับไอ้ทางใกล้เนี่ยก็คือภูลังกานะครับผมก็เพิ่งไปมาไม่นานมานี้งั้นเอาเป็นทางกลับแล้วกันจิ้ม Google Map ไปมาก็ดันเจอกับหมุดนี้เข้า ภูอานม้าเพราะฉะนั้นหมุดหมายต่อไปนะครับทางกลับไปจังหวัดเชียงรายห่างจากอำเภอสะเกินเนี่ยแค่ประมาณ40กิโลเมตรเองแต่ผมก็ไปนะครับจังหวะนี้ไม่คิดอะไรมากแล้วลุย
ระวังเมารถนะครับ
โอ้มันไหลลงไปเลยอะดูดิ
อันนี้น่าจะเรียกว่าจุดชมวิวได้ไหม คือตอนแรกกำลังจะขึ้นไปภูอานม้าแต่ว่าถึงกับต้องแวะ
ถึงกับต้องแวะเพราะว่า
เพราะว่าวิวโหดมาก วิวโหดมากแล้วก็เป็นทุ่งดอกอันเนี้ย
อันที่จริงเราก็เที่ยวกันแบบปรับเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าเรื่องราวระหว่างเดินทางนี่แหละที่น่าจดจำ เพราะว่าผมดันไปเจอกับจุดชมวิวที่อยู่ระหว่างภูอานม้าเข้าให้ จริงๆมันเป็นทางลงไปไร่ไปสวนของชาวบ้านนะครับ แต่ผมว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถคันเล็กเนี่ยก็สามารถจอดข้างทางเพื่อถ่ายรูปได้ เพราะว่าวิวมันสวยมากๆเลยนะ ทุ่งหญ้าดอกไม้ แล้วก็ภูเขาขนาดใหญ่รายล้อมเรานะครับ สวยมากๆเลย
อินฟูท่านหนึ่งครับ นี่ มีท่ายอดฮิตไหมหันหลังชู2 นิ้ว
หลังจากที่เติมวิวสวยกันจนอิ่มใจแล้วก็ไปกันต่อครับ ทางไปภูอานม้าเนี่ยผมขออธิบายเป็น3ช่วงแล้วกันนะครับ ช่วงแรกหมู่บ้านผาแดง ทางจะเริ่มแคบลงนะครับ แล้วเราก็ต้องระวังรถสวนนิดนึง แต่ไม่ชันมากมาย ส่วนใหญ่เป็นสวนยางเป็นสวนของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางก่อนที่จะมาถึงจุดชมวิวนี่แหละ ส่วนช่วงที่2นะครับเป็นเส้นทางตั้งแต่หมู่บ้านต้นผึ้ง ตอนนี้แหละเส้นทางจะเริ่มชันขึ้น คดเคี้ยวมากขึ้นต้องใช้ความระมัดระวังในการขับมากขึ้นด้วย รถเล็กอย่างผมเนี่ยเริ่มปาดเหงื่อแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายเส้นทางขึ้นภูอานม้า อันนี้แคบมาก แคบชนิดที่ว่ารถยนต์สวนกันไม่ได้ ผมใช้วิธีบีบแตรเอาในจุดที่ลับสายตาเพื่อแจ้งเตือน คือชันมากๆ เหยียบคันเร่งมิดเนี่ยมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ แต่เราก็ต้องอาศัยทักษะในการขับสักหน่อย ก็ถือว่าขึ้นมาได้นะครับ รถเก๋งคันเล็กก็ยังไปได้
จมจม จม
ค่อยพี่ค่อย
จม
ค่อยถ่ายไป
อันนี้จม อันนี้จม
ไม่จม
มีจุดจมนะครับหมายถึงว่าผมเหยียบจมดินอ่ะ โอ้ถึงแล้ว
เย้ โอ้โห
ขากูสั่นหมดเลย ดูดิ
เรามาถึงแล้วทุกคน
adventure แค่ไหนอะ ติดมาหนึ่งใบเลย โอ้ my god
ทางทั้งหมด 3 ช่วงเป็นทางดำหมดเลยนะครับ เป็นพื้นปูนพื้นซีเมนต์พื้นลาดยางหมดเลย แต่ว่าฤดูฝนเนี่ยก็ต้องระวังกันสักหน่อย เน้นขับขี่ปลอดภัยกันดีกว่า มาช้าๆยังไงผมก็ว่ามาถึงแหละ แต่บางช่วงมันก็ต้องเร็วอะเนาะ ทางมันชันจัด
คือตอนนี้ยังอยู่ที่ลานจอดอยู่เลยนะฮะ แต่ว่าลานจอดมันสูงมาก แล้วเราก็อยู่ในเมฆ ไม่เมฆก็หมอกเลยนะฮะ คือฝนไม่ได้ตกนะ แต่ว่าเราไม่เห็นอะไรเลยทุกอย่างขาวโพลนไปหมดเลยนะครับ เวลาเราเห็น ภูเขาจากข้างล่างอะที่มันเป็นแบบ หมอกที่มันเป็นหมวกบนภูเขาอะผมว่าเนี่ยแหละ โอ้โห เอาเรื่องจัด
แค่วิวที่ลานจอดรถภูอานม้ายังสะกดใจเราได้ขนาดนี้ แต่ไม่นานพวกเราก็เดินขึ้นไป
ภูอานม้า Silent Hill นะครับ
ที่ยอดภูอานม้า ก่อนที่เมฆหมอกของฝนมันจะกลืนกินเราเข้าไปนะครับ
ฝนตกอ่ะ ใช่นิดนึง ไปรีบไปดีกว่า ผมเห็นในรีวิวด้วยว่า มันสูงเพราะฉะนั้นอากาศมันจะบางนิดนึง
เหรอ
เราต้องพักเป็นจุดเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไม่งั้นเราจะวูบไม่รู้ตัว เพราะว่าอากาศมันบาง
โอเค
ทางเดินขึ้นไปภูอานม้าเนี่ยมันจะชันนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ไหมฝนใช่ไหม
ก็ถือว่าวัดประสิทธิภาพความเหนียวของดอกยางเรากันไป แต่ถ้าใจถึงมันก็ขึ้นไปได้แหละ จังหวะไหนที่มันชันมากเราก็จับราวกั้นเอา ปลอดภัย มั้ง
ดูต้นไม้อันนี้ดิ
อ่านมา
เราทำได้แล้ว ภูอานม้า ระวังลื่นนะคะ ภูอานม้าความสูง 1658 เมตร
ภูลังกาอีก
มั้ง จริงเหรอ 1658
สูงภูลังกา
โอ้ my god
ว้าว ผมไม่แน่ใจนะครับว่าวิวที่ภูอานม้ามันสวยแค่ไหน เพราะว่าพวกผมอยู่ในเมฆหมอกฝนตลอด แต่บรรยากาศที่ได้เนี่ย ทั้งสวยทั้งเหงา ผมไม่เคยอยู่ในเมฆหมอกนานขนาดนี้มาก่อนเลย บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าการเดินทางมันจะพาเราไปเจออะไรบ้าง เหมือนกับที่ผมเจอตอนนี้เนี่ยแหละ
เดินระวังหาที่จับ
พวกผมใช้เวลาอยู่ข้างบนยอดภูอานม้ากันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับเพื่อหวังว่าเมฆหมอกที่ปกคลุมอยู่นั้นจะเปิดออกให้เราได้ชมวิวกันบ้าง แล้วนี่แหละครับ วินาทีที่พวกผมรอคอย
มองค่ะแล้วค่ะ Oh my god
ถึงแม้มันจะเป็นแค่เสี้ยววินาทีสั้นๆ แต่มันก็ช่วยฮีลใจให้การเดินทางที่ยากลำบากของพวกผมนั้น หายเหนื่อยได้เป็นปลิดทิ้งได้เลยจริงๆ จริงๆ แค่ผมได้เจอจุดชมวิวก่อนถึงภูอานม้าเนี่ย ทางมันก็สวยจนใจชื้นแล้วนะครับ เพราะว่าผมแห้วติดกันมาตั้ง2รอบเมื่อวาน แต่ก็นั่นแหละครับ การเดินทางมันคาดเดาอะไรไม่ได้ ยิ่งเป็นการเดินทางแบบกอเทปแล้วด้วย ยิ่งคาดเดาอะไรไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ
ทำดีๆนะครับ
เต็ม ลงดิ
นั่งแล้วมันจะลดความบาดเสียวลง
ใช่
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่รับชมกันมาจนจบ ถ้าชอบบันทึกการเดินทางการนำเสนอตามสไตล์ของพวกเรากอเทป ผมก็ฝากกดไลค์
เหมือนมันโดนเผาก่อนหน้าห้อนเฉยๆ
คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันสักหน่อยนะครับ
แต่ตอนเนี้ย
หรือใครที่อยากจะเสนอติชมอะไรก็ย่อมได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยจริงๆ ไว้เราเดินทางไปด้วยกันนะครับ
คอนทราสต์มาก
และนี่คือทริปสะเกินภูอานม้าของมะตูม
อ๋อ
นัท
ใช่ใช่ใช่โดนฟ้าผ่า
บีม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เพราะว่าแกนในมันปุ
วันนี้กรอเทป สวีดัต
เพราะว่าถ้าโดนเผาอ่ะ
สวัสดีครับ
แกนในไม้มันจะไม่โดน แต่นี่ ถ้าโดนฟ้าผ่ามันจะไหม้มาจากข้างในเลย แต่ต้นไม้มันรอดเว้ย เก่งมันเนี่ย นี่เป็นลูกเสือเหรอครับเนี่ยมีไม้พองด้วย
นะคะ
เป็นไม้ปาดนูเทลล่านะครับ หลังจากติดล้อแล้วก็ติดที่ล้อคนด้วยนะครับเนี่ย
ติดขาแล้วตอนนี้ มันไม่ออกอ่ะโอ้เลอะไปกันใหญ่ยิ่งปาดยิ่งเลอะ